នៃជាមានជាយកទីកាអយអពីលោកនេះសម្រាប់ផលតនេះតែតែខានតាមតាមលោកហើយព្រះផលផលជាណាឲ្យតាំងចិត្តឲ្យចូលមកសម្រាប់ដល់មានបានខំពីសិនសិនទៅគុំព្រះទឹកពោះចូលពេញដល់នេះច័ន្ទក្នុងថ្ងៃ15ថ្ងៃទីតទីកែមនីមានរាជថ្មីដល់នេះជាកែវិសេសអាចយ៉ាងដីប្រាថ្នាពីពួងអយសម្រាប់បា
สาธุสาธุสาธุ
ន យ៉ាងកេង
อังกาตาเปียงเทระยังเมเมกายเยนะเวจามะสาปฏิเสสกตังกตังเย ตาสัญญโนอัตเยจะสัตตาสัญญโนกตังปัญญัง หังเตเพียกีภวันตเตเอตังกตังสวิติตังเตนัง ตังมเยเยจะตัทธนเจียนันเตเตเวกันทวานิเวตยงสัพเพ เยสัตตาจีวันตาหาระเหตุกานุญยังโปยังสัพเพละพันตเตเจต เต สาธุ สาธุสาธุสาธุ
អរគុណណាអរគុណគ្រូ
นะครับวันนี้ก็พอตาแม่ตานะครับแล้วก็ น้องสะใภ้แล้วก็หลาน ได้ เอาอาหารมาถวายพระอยู่ที่วัดพระพรหมรัตน์ในตัวเมืองเสียมเรียบนะครับมีที่ตั้งอยู่ในบ้านมณฑลหนึ่ง ตำบลสวายดังคมเมืองเสียมเรียบ จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับวันนี้ก็ประเพณีในกัมพูชานะครับ มีเขมรจีน ลายพระพันนะครับวันนี้ก็มี อาหารพระ ทำบุญทำผ่านนะครับวันตรุษจีนนะครับสวัสดีปีใหม่ ขอยินดีต้อนรับปู่ย่าตายายทุกมุมทิศ ที่จะได้มาถวายบูชาครับ ขอให้ทุกท่านจงมี ความสุขความเจริญนะครับขออัญเชิญ ปู่ย่าตายาย ขออนุโมทนาบุญนะครับ นี่คือวัดพระพรหมรัตน์อยู่ที่ กลางเมืองเสียมเรียบนะครับติดกับตลาดเก้า แล้วก็ติดกับโรงพยาบาลของข้าราชการนะครับ วัดนี้ก็มีการตกแต่งสวยงามมากนะ มีศรัทธาเลื่อมใสนะครับ ขอเชิญทุกท่าน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญนะครับ นะครับ นี่ ท่านนะครับสวยงามมาก สวยงามมากครับ นะครับ การตกแต่งอันสวยงามนะครับอยู่ที่วัดพระพรหมรัตน์ ครับนี่คือเป็นเวลทิวทัศน์แล้วก็ประติมากรรมพระพุทธเจ้า แบบศิลปะเขมรคือนิ้วประหัตถ์สีคือเท่ากันนะครับคือเป็นแต่ แม่มือนะครับ ผมภาพวาดตรงนี้คือเป็นภาพนางสุชา ดานะครับ นางสุชาดานี่คือได้เอามัทุปายาต ไปถวาย พระอยู่ที่ใต้ต้นโพนะครับ ครับครับภาพตรงนี้คือเราบรรยายถึงจตุรงค์สันนิบาต การประชุมกันนะครับเมื่อขบูชานะครับ นี่คือ มีการจัดอยู่ในวัดพระพรหมรัตน์อยู่ที่กลางเมืองเสียมเรียบที่ตำบล มณฑลหนึ่งบ้านมณฑลหนึ่งตำบลสวรรค์คุมเมืองเสียมเรียบจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาครับแล้วก็ตรงนี้คือการเมื่อที่พระสมเด็จเจ้าพระองค์ ประสูติออกจากอุทรมารดาสิริมหามายานะครับ ครับนี่คือ วัดพระพรหมรัตน์ วัดที่ตั้งกลางเมืองเสียมเรียบนะครับซึ่งมาเรียนเชิญเครือญาติพี่น้องไทยลาวเขมรเขมรบุญเขมรกลางเขมรลาวเขมรทั่วโลกคนทั่วโลก ให้มาชม วัด พระพรหมรัตน์แล้วก็ เอาปัจจัยมาถวายพระ ช่วยเลือกเกื้อกูลให้พระศึกษาเราเรียนศาลาการเปลี่ยนและก็ศึกษาพุทธศาสนาเพื่อได้เพื่อแปรให้ทั่วโลกครับขอบคุณมากทุกท่าน ขอให้ทุกท่านพี่น้องสี่ประการคืออายุวรรณะสุขภละอายุก็ให้มีอายุยาวสุขสุขสบายใจวรรณะมีผิวพรรณดีพละมีแรง มีขึ้นมีแรงมีพลังขึ้นเรียนเชิญออกจากบ้านกลับบ้านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยและทำมาหากินร่ำรวยให้กับผมกระเฮง ร่ำรวยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านก็ Subscribe YouTube Channel YouTube กับผมชื่อไก่เฮงไก่ขแมนะครับชื่อไก่ขแมนะครับช่วย Subscribe ให้กับผมด้วย แล้วก็เจอกันในวิดีโอคลิปใหม่นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของกับผมไก่เฮงครับ บวก855 012 625117นะครับขอบคุณมากนะครับ